ค่ะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็รับบทเป็นคนป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็มีทำหัวโล้นด้วย แล้วก็เอ่อได้ร่วมงานกับพี่อนันดาครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็กับเพื่อน ๆ อีกหลายคนเลย มีแต่ตัวจี๊ด ๆ ทั้งนั้นเลย
คนหรือพยาธิเนี่ย
พี่อนันดาครับเห็นว่าเราเล่นเป็นหมอด้วย ซึ่งมันห่างไกลจากอาชีพเรามาก
ครับครับก็ต้องไปศึกษาก็ไปคุยกับหมอแล้วก็ไป
คุยกับพี่เจี๊ยบ
คุยกับพี่เจี๊ยบไหมครับ
อ๋อนี่คุยไม่รู้เรื่องฮะอันนี้ ถ่ายมาทั้งเรื่องนี้ไม่เคยเชื่อว่าเป็นหมอจริงเลยฮะ
เขาคิดว่าเป็นหมาอยู่พี่เขาคิดว่าเป็นหมอ
แต่เขาก็พยายามจะช่วยนะในฉากบางทีเราปรึกษาเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องไอการรักษาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เขาก็เขาก็ชอบมาให้แบบคำแนะนำแต่ไม่เข้าหูกูเลย
เอาเหรอ
ไม่เคยได้ยินแบบโอ้โกหกละโกหกละ
เฮ้ยพูดเรื่องจริง
เดี๋ยวขอเสริมนะครับ
แต่สาระทั้งนั้นเลยนะ
ขอเสริมนะ มีหมอเจี๊ยบมีมาคอมเมนต์บท ซึ่งอันนี้คือข้อมูลจริง
นี่
แหล่งที่มาจาก
นางนางมีสาระ
มีมีมีบางส่วนหมอเจี๊ยบอ่านแล้วหมอเจี๊ยบคอมเมนต์ว่าเออต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเนี่ยนะครับ
มีประโยชน์มีประโยชน์
แต่เราไม่ได้เล่นเป็นหมอนะครับ
ไม่เล่นเป็นหมาในเรื่อง
เป็นนักมวยเป็นนักมวย
เออเป็นนักมวยเป็นนักมวยโอเค
เป็นไงบ้างครับกับบทนักมวยครับ
ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรากำลังจะแข่งมวยพอดี ช่วงนั้นก็กำลังฟิตซ้อม เราก็เลยรู้ทักษะการการต่อยมวยที่เราจะขึ้นไปแข่งขันจริง แล้วก็ในเรื่องเราต้องรับบทเป็นทั้งเทรนเนอร์แล้วก็จะขึ้นไปชิงแชมป์ให้เพื่อนเรา ว่าเราจะต้องไปถึงระดับโลกทำนองนั้นก็คือ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยจะก็บาดเจ็บไปด้วย แล้วจะก็ต้อง save ตัวเองในการที่จะกำลังจะไปแข่งด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็มีทั้งเจ็บแล้วก็ต้องถ่ายฉากที่จะไปต่อยจริงๆก็มีพอไปไปไปถ่ายวันนั้นอ่ะเจะก็เจ็บกลับมาด้วยอืมก็ต้อง balance ให้มันดีๆอะค่ะช่วงนั้น
เพื่อนร่วมแก๊งครับเป็นไงบ้างครับบทบทเรา
แม้ว่าพวกเราร้องไห้น้ำตาแตกกันหนักมากเลยอะ
เออเป็นเป็นหนัง romantic comedy แต่รับรองว่าวันนี้ที่คนมาดูอ่ะจะต้องได้อะไรกลับไปทั้งหัวเราะ แต่ว่ามันต้องเคล้าด้วยร้องไห้เอ้ย
แต่คุณได้คุณเหมือน character ใช่ไหม
อ๋อครับ เล่นเป็นแบบเพื่อนสาวอะไรอย่างนี้
มันมาจากชีวิตจริงหรอครับเพราะพี่เห็นพี่อนันดาเขาเชื่อนะครับกับบทบาทเรา
มีหลายอย่างที่แบบผมแบบได้ความรู้ใหม่ฮะว่าจริง ๆ เขาไม่ได้เป็น และจริง ๆ เขาก็เป็นหมอครับ
เออเปิด
เพิ่งมาเพิ่งมารู้ตอนปิดกล้องอะครับ
ยากไหมอะไต้ฝุ่นเราต้องเล่นเป็นแบบอย่างนี้
ผมว่าได้เพื่อนๆช่วยด้วยแหละครับ คือจริงๆแล้วเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงเนี่ยเขาแบบเหมือนก็เหมือนเชื่อแล้วก็ไว้ใจให้เราเล่นบทนี้อะไรเงี้ย มันก็เลยไปมันไปด้วยกันได้เป็นทีมอะไรเงี้ยครับผมเออดี
เห็นว่าเรื่องนี้ทำให้พวกเราสนิทกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็หลังจากเล่นคือมันต้องสนิทอะด้วยบทอะ
เออใช่
แล้วมันก็คือแต่มันแปลกมากนะ วันที่เราเวิร์กช็อปกันวันแรกมันเหมือนสนิทกันเลย สิบ นาทีแรกเนาะแล้วหลังจากนั้นจบภาพยนตร์เราก็ยังไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็แบบช่วยช่วยกันขายของด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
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 ใช่อุดหนุนด้วยอุดหนุนธุรกิจ
ช่วยกันมา
ขายอะไรวะ
แบบหนังไทย
ก็นี่เขาขายอาหารเสริมกับเสื้อผ้า
อ๋อ
อ่ะตอนนี้หนังไทยก็วงการหนังไทยเริ่มกลับมาคึกคักและเชิญชวนนิดนึงแล้วกันเนาะคนไทยมาช่วยอุดหนุนหนังไทยกัน
อื
อืมอังเจี๊ยบ
อ้าวให้พูดอีกแล้ว
เอาเลย
อ่ะค่ะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนหลังห้องบัวระวงบัวระวง คุยอะไรตรงเนี้ย
ไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียน
ห้องห้องนี้ไม่ตั้งใจเรียนไม่ฟังบัวระวงเงียบเลยบัวระวง แกงแกงแกงนะคะ ก็ขอฝากนะคะ เป็นตัวแทนแล้วกันเพราะเป็นคนพูดมากนิดนึงนะคะ ก็ขอฝากหนังเรื่องนี้เนาะหลังจากที่หนังไทยกลับมาคึกคักอีกรอบนึงแล้วก็สถานการณ์เริ่มผ่อนคลายทำให้ทุกคนเริ่มกลับมาดูหนังได้ ก็พวกเราตั้งใจเล่นเรื่องนี้มาก แล้วก็ทั้งผู้กำกับผู้จัดทุกคนนักแสดงทุกคนรวมทั้งเอ่อพี่มีนพี่อนันดาแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะ อยากถ่ายทอดเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดเพราะเราเชื่อว่าคุณไม่ได้จะได้แต่เสียงหัวเราะหรือว่าความสนุกสนานแต่คุณจะได้ข้อคิดดีๆกลับไป อย่างเจี๊ยบเนี่ยทำงานในห้องฉุกเฉินเจี๊ยบเห็นอยู่แล้วว่าคนเราไม่จำเป็นต้องตายจากโรคมะเร็งนะ หรือว่าจะตายจากความชราเราสามารถตายได้ทุกวินาทีเนาะเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อวันไหนก็ตามเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เวลาที่คุณมีกับคนที่คุณรักให้ดีที่สุด วันนี้ก็ขอฝากว่าถ้าทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้แล้ว ถ้าได้ข้อคิดดีๆแบบนี้กลับไปก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ก็ขอฝากหนังเรื่องไสหัวไป
นายส่วนเกินค่ะ
เอ อให้กับทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยจบดีว่ะ
เฮ้ย ไม่ไม่
เพิ่งจะมีประโยชน์ตอนเนี้ย
นางงามเว้ ย
อ่ะอนาคตพิธีกร
เออบอกแล้วเป็นนางงามนางงามเก่าเออ
นางสาวไทยอะเนาะที่จะไป
เออนางสาวไทยอ่ะตอบให้มันดูดีก็ได้
เออนางงามด้วยลืม
ปีอะไรนะปีอะไรนะ
เออปีหน้าละกันสองห้าสี่เก้านะคะสองห้าสี่เก้าเออ
แต่มีมิทีนนะ
เอ้ยมิจีนเอ้ยมิจีนเพื่ออะไรโอเคนะ
พี่ อย่าปีน
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะ